สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้เจ๊ฟองเบียร์สามตัวมีห้าแปดเจ็ดสองตัวแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดหกแปดแปด แม่น้ำหนึ่งสามตัวสองสามหนึ่งสองตัวสองสามสองหนึ่งสองศูนย์เจ๊นุกสามตัวศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งแปดสองตัวหนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเณรน้อยสามตัวแปดห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่สองตัวห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดปู่คำแสนสามตัวหนึ่งเจ็ดแปดสองตัวห้าแปดดุ่ยภรัณสามตัวห้าเก้าสองสองตัวเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกค่ะ ต่อมาไก่ป่าสามตัวมีแปดสองเจ็ดสองแปดสองสองแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดแปดสอง ล่างสองห้าสองหกสองเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดค่ะ ต่อมาเลขสามอาจารย์จับชนกันนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เก้าสาม งวดนี้สี่หกหนึ่งสี่หกสองสี่หกสี่สี่หกเก้าเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสองเจ็ดหกสี่เจ็ดหกเก้าค่ะ ต่อมากลุยซอกกาวสามตัวมีห้าเก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าแปดเก้าสามสี่เจ็ดศูนย์ห้าสี่สามสี่เจ็ดสามเจ็ดห้าหนึ่งสองตัวเก้าเจ็ดสี่เก้าเก้าสามเจ็ดศูนย์สี่สามเจ็ดสามค่ะ ต่อมาย่ออินเตอร์บนให้เด่นสองเด่นแปดสามตัวห้าสองแปดหกสองแปดกันสามสองแปดสี่สองแปดเจ็ดสองแปดสองตัวสองห้าสองหกสองแปดล่างให้เด่นศูนย์เด่นเจ็ดสองตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ ต่อมาสองตัวบนสิบหกชุดแอดคมมีหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ส่วนใบนี้ให้วิ่งเด่นแปดเด่นเก้าสามตัวเจ็ดแปดหกแปดเก้าหกเจ็ดเก้าหกสองตัวแปดหกเก้าหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาชุดสรุปโค้งสุดท้ายหวยทำมือให้เด่นหกเด่นสามสามตัวสี่หกเจ็ดแปดหกเก้าสองตัวสามสองสามสี่สามหกสามเก้าค่ะ ต่อมาเด่นล่างคนราศีเมษให้เด่นสองเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดออมฐานพระสามตัวเก้าสามห้าเก้าสามหกสองตัวสามห้าห้าสามสามหกหกสามค่ะ ต่อมาสองตัวล่างสามอาจารย์จับคู่มีสองแปดห้าหนึ่งห้าแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดหกแปดค่ะ ต่อมาเด่นบนแอดฟ้าดาลินให้เด่นสามเด่นห้าเด่นศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วให้เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดสองตัวสี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกสองหกหกหกเจ็ดหกแปดเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาไอ้ไข่ให้โชคสามตัวเก้าแปดห้าสองตัวแปดห้าเก้าแปดเก้าห้าต่อมาไอ้ไข่ให้โชคเลขท้ายสองตัวสองตัวสี่ห้าหกห้าสามห้าค่ะ ต่อมาสองตัวบนล่างรัชนกไฮเปอร์งวดที่สิบมีหกสามหกหนึ่งหกห้าหกสี่หกศูนย์หกเจ็ดสามหนึ่งสามห้าสามสี่สามศูนย์สามเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดสี่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อมาแอดเก้ให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ